จักรยาน BMX หายไปไหน ทั้งที่ในยุค 90 เนี่ยพวกเราทุกคนต่างต้องการมันซะเหลือเกิน สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของวัยรุ่นยุค 90 กับเพลินดีมีตำนาน น้องๆ ไปนั่งรถ BM กับพี่ไหม BMW เหรอครับพี่ อ๋อเปล่า BMX ถ้าย้อนกลับไปในยุค 80 หรือ 90 หรือลากยาวไปถึงยุค 2000 เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักจักรยานยี่ห้อนี้นะครับ และต้องบอกเลยว่าถ้าใครมีแล้วก็โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย แล้วก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยมารุมล้อมเลยทีเดียว ชวนไปขี่เล่นทุกวันแหละครับ เพราะจักรยานยี่ห้อนี้มันเป็นจักรยานที่เท่และมีมานานเอามากๆ ซึ่งนั่นก็คือจักรยาน BMX จักรยานสุดเฟี้ยวแห่งยุค 90 นั่นเองแหละครับ โดยความเท่และความโดดเด่นของ BMX เลยก็คือ มันเป็นจักรยานทรงผาดโผนที่สามารถเอามาหัดเล่นท่า โชว์ท่าบนจักรยานได้ ถึงจะล้มบ้างเจ็บไปบ้าง แต่มันเนี่ยก็เจ๋งแบบสุดๆ ในสายตาของเพื่อนๆที่ได้เห็นแหละครับ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า ปัจจุบันเนี่ยจักรยาน BMX เนี่ยมันหายไปไหน ไม่ฮิตเหมือนเดิมอีกแล้วหรอ วันนี้เพลินดีมีตำนานเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปย้อนถึงต้นกำเนิดของจักรยานยี่ห้อนี้กันครับ รวมไปถึงไขข้อข้องใจว่าทำไม ปัจจุบันนี้มันไม่ฮิตเหมือนเดิมอีกแล้ว ไปลุยกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อกด Subscribe หรือยังฮะ ใครยังไม่ได้กด กดเลยนะ จิ้มเลย กดกระดิ่งด้วยคำว่า BMX จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อแบรนด์ของจักรยานนะครับ แต่ BMX ย่อมาจาก Bicycle Motocross ซึ่งแปลตรงๆเนี่ยก็คือจักรยานวิบาก ซึ่งใช้เรียกแทนจักรยานสายวิบากประเภทหนึ่งแหละครับ ที่เหมือนกับการเรียกจักรยานพับ จักรยานเสือภูเขา หรือจักรยานแม่บ้านนั่นเอง โดยจุดเริ่มต้นของจักรยาน BMX เนี่ยเกิดขึ้นในปีคศ 1970 จากบ๊อบฮาโรเด็กหนุ่มจากรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ที่ปรับแต่งจักรยานล้อ 20 นิ้วที่ตัวเองเนี่ยมีอยู่แล้ว เพื่อเลียนแบบรถมอเตอร์ไซค์วิบาก โดยรับแรงบันดาลใจมาจากการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากสมัยนั้นแหละครับ ก่อนที่จะมีการต่อยอด BMX ไปเป็นการเล่นท่าผาดโผนในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มอรรถรสและเสน่ห์ให้กับจักรยาน BMX โดยบ๊อบฮาโรเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการเปิดบริษัทผลิตป้ายเพจสำหรับจักรยาน BMX ในบ้านของเขาแหละครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาความต้องการแผ่นเพลทติดจักรยาน BMX เนี่ยจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเกินความสามารถของเขาเพียงคนเดียวได้ ก็เลยมีการจัดตั้งบริษัทเพิ่มขึ้นในชื่อว่า Haro Design เมื่อปีคศ 1980 โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองทอรัน รัฐแคลิฟอร์เนีย และในช่วงปี 1980 เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่บูมเอามากๆของ BMX Freestyle และบริษัทของบ๊อบเนี่ยก็เพิ่มส่วนผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้น และมีการขยายสาขาของร้าน มีตัวแทนจำหน่ายอีกมากมายแหละครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ และในช่วงเดียวกันนี้เอง บริษัทเนี่ยก็มีการพัฒนาจักรยาน BMX Freestyle รวมถึงมีอะไหล่ของ BMX ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนั่นก็คือ Haro Master and the Sport นั่นเองแหละครับ และเมื่อบริษัทเริ่มเติบโตมากยิ่งขึ้นทาง Haro BMX เนี่ยก็ได้มีส่วนเข้าไปช่วยพัฒนาวงการ BMX Freestyle โดยบ๊อบ Haro เนี่ยได้เดินทางไปทั่วสหรัฐอเมริกา เพื่อสาธิตการเล่นจักรยาน BMX Freestyle ในเทคนิคที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนแหละครับ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ว้าวเอามากๆในวงการ BMX Freestyle ในสมัยนั้นเลยทีเดียว และทำให้ชื่อเสียงของเขาเนี่ยเริ่มโด่งดัง จนทำให้บ๊อบฮาโร่นั้นได้รับฉายาว่าเป็นบิดาแห่งวงการ BMX Freestyle เลยทีเดียวครับจากนั้นความฮิตและความนิยมของจักรยาน BMX เนี่ยมันก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น จนมีการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกขึ้นเป็นครั้งแรกในปีคศ 1981 ก่อนที่จะถูกบรรจุในการแข่งขันกีฬาระดับโลกอย่างโอลิมปิก รวมถึงกีฬาระดับภูมิภาคอย่างเอเชียนเกมและอื่นๆ โดยนักกีฬา BMX ที่เรารู้จักกันดีก็คงจะหนีไม่พ้นอแมนดาคานักกีฬา BMX ลูกครึ่งไทยอเมริกัน ที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ในการคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมปี 2014 และผ่านเข้าแข่งขันในรายการโอลิมปิก 2016 ที่บราซิลนั่นเองแหละครับ และตั้งแต่ปี 1985 เป็นต้นมา พอ BMX เริ่มบูมเนี่ยก็มีการจัดการแข่งขันเป็นทางการ ก็ทำให้บริษัทผู้ผลิตจักรยานหลายรายเนี่ยเริ่มมีการผลิตอะไหล่สำหรับ BMX มากยิ่งขึ้นแหละครับ โดยเน้นไปที่การเล่นท่าแบบฟรีสไตล์อย่างเช่น ตัวถังที่มีที่ยืนตรงหลักอาน ที่ยืนตรงแฮนด์ที่ยืนตรงแกนล้อและตะเกียบ หรืออีกมากมาย รวมถึงยังมีการจัดการแข่งขันมากยิ่งขึ้น มีการรวมตัวของนักขี่ผาดโผนจัดตั้งเป็นทีมฟรีสไตล์อย่างเต็มรูปแบบอีกมากมายแหละครับและในช่วงนี้เองที่ American Freestyle Association เนี่ยได้เข้ามาผูกขาดในการจัดการแข่งขันครั้งใหญ่ๆ และก็ทำให้นักขี่เนี่ยเอื้อมกับกติกาสุดยุ้มหยิมอย่างเช่น Flatland หรือการแข่งทางราบที่ต้องใส่หมวกกันน็อก ซึ่งณยุคสมัยนั้นเนี่ยคนเล่นจักรยานแบบฟรีสไตล์เนี่ยไม่นิยมใส่กันเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงการวิจารณ์กรรมการที่เข้ามาตัดสินเนี่ยว่าเป็นคนธรรมดาที่ไม่รู้กติกาการให้คะแนนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะท่ายากๆหรือท่าใหม่ๆที่นักแข่งนั้นคิดค้นขึ้นมา กรรมการเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าใจนะครับและยังมีการแบนนักขี่ที่ไปแข่งขันรายการอื่น มีการจัดแบ่งคลาสที่ก่อให้เกิดปัญหามากมายหลายสิ่ง ก็เลยทำให้ในยุค 90 เนี่ยทาง American Freestyle Association ได้ยกเลิกการจัดการแข่งขันไปทำให้วงการนั้นเงียบไปอยู่พักหนึ่งแล้วครับ ก่อนที่จะได้แมตต์ฮอฟแมนซึ่งเป็นนักขี่อยู่แล้วเนี่ยได้เริ่มคิดที่จะจัดงานด้วยตัวเองในชื่อว่า Bike Stunt Series หรือ BS ซึ่งเป็นการปลุกผีของวงการนี้ขึ้นมาอีกครั้ง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง จนกระทั่งทาง ESPN ช่องกีฬายักษ์ใหญ่เนี่ยได้เข้ามาติดต่อเพื่อขอซื้อรายการ และจัดให้มีการนำภาพการแข่งขันไปออกอากาศทั่วโลก จนต่อมาเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และก็ถือว่าเป็นการรวบรวมกีฬาที่สุดขั้วหรือ Extreme Sport เข้าไว้ด้วยกัน ภายใต้ชื่อ XGAMES อีกด้วยละครับและด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้จักรยาน BMX เนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยของเรา ซึ่งถ้าพูดถึงในประเทศไทยเมื่อ 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจักรยาน BMX ต้องถือว่าเป็นจักรยานที่นิยมเอามากๆ ในบรรดาเด็กๆ และวัยรุ่นในยุคนั้นแหละครับเพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็จะมีแต่เด็กๆ และวัยรุ่นปั่น BMX กันเกือบทุกคน เพราะถือว่าเป็นจักรยานที่เท่และมีสไตล์ที่โดดเด่น ของแต่งเยอะและไม่เหมือนใครในยุคนั้นนั่นเองแหละครับ แต่ทว่าในช่วงรอยต่อนี้เอง ย้อนไปในปี 1988 เนี่ยทางบ๊อบฮาโร่ก็ขายกิจการฮาโร่เนี่ยออกไปให้กับนักลงทุนอื่น แต่ก็ยังทำสัญญาในฐานะผู้ให้คำปรึกษาเป็นเวลา 5 ปี และเมื่อครบกำหนดทางบ๊อบฮาโร่เนี่ยก็ได้ออกจากวงการฮาโร่ไบไป ซึ่งในส่วนนี้เองก็ทำให้กลิ่นอาย และแนวความคิดของฮาโร่แบบเดิมๆนั้นเปลี่ยนไป เป้าต่างๆรวมถึงยอดขายเนี่ยก็ลดลงเป็นอย่างมาก จากนั้นในปี 1993 บริษัทนั้นก็ถูกขายต่ออีกครั้งให้กับกลุ่มนักลงทุนนำโดยจิมฟอร์ด ซึ่งเขาเนี่ยได้นำแนวคิดเดิมของบ๊อบฮาโร่มาใช้ พร้อมทั้งนำระบบต่างๆ เข้ามาพัฒนาในองค์กรใหม่ เรียกได้ว่านำแนวความคิดดั้งเดิมของแบรนด์มา แต่มีการจัดการระบบใหม่ทั้งหมด ก็เลยทำให้ภายใน 1 ปีเนี่ยทางฮาโร่ BMX กลับมาโด่งดังอีกครั้งแหละครับ และสามารถสร้างฐานตัวแทนจำหน่ายใหม่ๆ รวมถึงจัดตั้งทีมแข่งขึ้นได้ โดยมีนักขี่จักรยาน BMX ฟรีสไตล์ดาวรุ่งชื่อดัง อย่างเดฟเมียร่าและไรอันนีควิสมาร่วมทีม ซึ่งทั้งสองคนนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงเป็นตำนานของ BMX ที่ใครที่อยู่ในวงการนี้ต้องรู้จักเป็นอย่างดีแหละครับ ส่วนในปัจจุบันที่หลายคนสงสัยกันว่า BMX นั้นหายไปไหน จริง ๆ แล้วในประเทศไทยนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจักรยาน BMX เนี่ยมันได้กลายเป็นตำนานไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้หายไปเสียทีเดียว แค่เห็นน้อยลงเท่านั้น เพราะมีเพียงผู้เล่นเฉพาะกลุ่ม ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาไป เด็กรุ่นหลังที่โตขึ้นมาเนี่ยก็มีของเล่นและกิจกรรมใหม่ๆ มากยิ่งขึ้น มาดึงดูดความสนใจอย่างเช่น เกมคอนโซล เกมออนไลน์ที่ทำให้เด็กนั้นหันมาติดหน้าจอแทน รวมถึงยังมีจักรยานในรูปแบบใหม่ๆ ที่เพิ่มความสบายในการปั่นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะจักรยานที่มีเกียร์ที่ให้นักปั่นนั้นปั่นได้แบบสบายๆ เบาแรงและขามากกว่าจักรยาน BMX อีกด้วย แต่จริงๆ แล้วสำหรับตลาดโลกเนี่ยจักรยาน BMX ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่เอามากๆนะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 230.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 7,540 ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วก็คาดการณ์ว่าในปีคศ 2030 เนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึง 381.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 12,500 ล้านบาท เติบโตเฉลี่ย 5.1%ต่อปีเลยทีเดียวครับ โดยข้อมูลนี้อ้างอิงมาจาก Airline Market Research นั่นเองล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของจักรยาน BMX ที่ผมเนี่ยนำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ ใครเคยขี่หรือเคยมีจักรยาน BMX หรือมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับจักรยานยี่ห้อนี้กันบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ